หนูโดนบินไลฟ์สองครั้งในครั้งเดียวงงดิว่าเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้อย่าลืมเคาะหน้าตัวเองสองทีแล้วก็ติดตาม เรื่องมันมีอยู่ว่าหนูกำลังไลฟ์เล่นเกมฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิตอินจัดกำลัง enjoy กับเนื้อเรื่องอยู่เลย แล้วอยู่ดีๆแชทก็พิมพ์กันมารัวๆว่าไลฟ์บินไลฟ์บินก็แบบเอ๊ะอะไรใครบินวะรีบเช็คหลังบ้านปรากฏว่าอ้าวโดนลิขสิทธิ์จ้าชิบหายแล้วเอาไงต่อดีปิดไลฟ์ก่อนดีไหมกำลังจะคีย์ไลฟ์ใหม่ก็เฮ้ยมีข้อความขึ้นว่าดำเนินการต่อได้แล้วนะคะหนูก็โอเคโล่งใจไปก็เลยไปไลฟ์ต่อฮัลโหลสวัสดีค่ะหนูกลับมาแล้ว แต่ไม่ถึง10 นาทีค่ะ คราวนี้ไลฟ์หนูบินจริง ๆ หายไปแบบดื้อๆหมอนโดนสวรรค์กด ulti ใส่ แล้วก็ขึ้นในหน้า YouTube ว่าเตือนครั้งที่หนึ่งอย่าให้มีครั้งที่สองไม่งั้นจะโดนแบน7 วันทำให้หนูมาไลฟ์ต่อไม่ได้ ถ้าหนูมาไลฟ์ไม่ได้ก็จะมาไถเงิน เอ้ยไม่ใช่ ถ้าหนูมาไลฟ์ไม่ได้หนูก็ต้องคิดถึงทุกคนแน่ๆเลย สุดท้ายหนูก็เลยไม่ได้ไลฟ์ต่อ เพราะทั้งกลัวแล้วก็ทั้งนอย เพื่อเป็นกำลังใจให้หนู อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง3ทีและซื้อสินค้าของหนูด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้ไลฟ์ไลฟ์ไหนก็ได้ มาซื้อสินค้าของหนูกันเยอะๆ แล้วก็มาดูหนูกันเยอะๆด้วยนะเข้าใจไหมไอ้พวกกลัว